เป็นอย่างยิ่งนะครับเกี่ยวกับการดูแล พื้นที่รับผิดชอบนั้น เราจะต้อง ดูแลไปพร้อมๆกันไม่ว่าทาง โรงพยาบาล แล้วก็รพสต หรือว่าสตอสตจ เราร่วมกันหมด การถ่ายโอนนั้นเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่าง ระหว่างการถ่ายโอน พี่น้องจะเห็นว่าบางที่ ยังไม่ได้รับการถ่ายโอนมาแก้งข้อก็มีหนึ่งแห่งที่ยังไม่ได้ถ่ายโอนมา แต่ผมคาดว่าภายในเร็ววันนี้เขาคงทำเรื่องถ่ายโอน นะครับมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด เราจะดูแลไปพร้อมกันหมดพี่น้องครับ บางท่านนั้นเป็นห่วงว่าไปอยู่สังกัดอบจแล้วจะเป็นอย่างไร ผมกราบเรียนเลยครับว่า ไปอยู่กับอบจนั้น ท่านก็จะมีความสุขมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านจะเห็นว่าสจในพื้นที่แต่ละเขต นี่แก้งค้อ ทั้งสามเขตมาหมดนะครับรวมทั้งคอนสวรรค์ก็มาด้วย บ้านแท่นก็มานะครับบ้านแท่นซึ่งเป็นเขตติดต่อของ ของหนองสังก็มาดูแลพี่น้อง แต่บ้านแท่นนั้นยังไม่ได้ถ่ายโอนเลยแม้แต่รพสตเดียว ซึ่งกำลังทำความเข้าใจกับ รพสตนะครับว่า แผนกระจายอำนาจนั้นสามปี เขาบอกให้สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด นะครับซึ่ง นายกอารามท่านก็ มอบให้ผมคุมกองสาธารณสุขแล้วก็ กำชับมาตลอดว่า ให้ดูแลพี่น้องประชาชนให้ดี นะครับ อย่าให้ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ที่ท่านพูดอย่างนี้ก็หมายความว่า เราจะต้องส่งเสริมให้พี่น้อง ประชาชนนั้นออกกำลังกาย นะครับออกกำลังกายไม่เจ็บไม่จน นี่คือสิ่งที่นายก ฝากความหวังไว้แล้วก็ปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง และพี่น้องที่อยู่ ใกล้พื้นที่นั้นคือสจ พี่น้องประสานได้ตลอดนะครับ ประสานกับสจเลยขาดอะไรก็ขอให้บอก โดยเฉพาะพื้นที่นี้ก็จะมี อัครแสงคีรีโรวีระ ซึ่งเป็นเลขาของนายก จะต้องมาดูแลพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแก้งค้อไม่ว่าเป็นคอนสวรรค์หรือว่า เมือง อำเภอต่างๆทั้งสิบหกอำเภอนะครับได้รับความเดือดร้อนพวกผมไปตลอด แสนคีรีนั้นก็ เหนื่อยหน่อยเพราะ กลางคืนก็ไม่ได้หยุด น้ำท่วมอำเภอเมือง แกก็เอารถเอาเรือออกไปแจกจ่ายข้าวปลาอาหารให้กับพี่น้อง ไปดูแลพี่น้องจะเข้าไปโรงพยาบาล นะครับ เพราะ หน้าโรงพยาบาลชัยภูมิน่ะน้ำท่วม แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตร ก็ได้ไปสร้างสะพานสร้างอะไรเพื่อให้พี่น้องนั้น ยามเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเข้าโรงพยาบาลได้สะดวก นี่คือการทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตลอดระยะปีเศษๆที่ผ่านมานี้ ดูแลพี่น้องแม้กระทั่ง โควิด พวกผมนั้นไม่ได้หลับได้นอน นายกก็ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจทั้ง ทรัพย์ ที่พวกผมจะทำให้ได้ ให้กับ โรงพยาบาลให้กับ รพสตทุกแห่ง ที่ร้องขอไปขาดอะไรก็จัดหาให้ นี่คือการทำงานของพวกผม พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ไร้รอยต่อให้ได้การถ่ายโอนนี้มา มาในนามกฎหมายนะครับกฎหมายบังคับให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นรับภารกิจนี้มาทำ พอมาทำแล้วก็ต้องทำให้ดีนะครับ ต้องทำให้ดีกว่าเก่าพี่น้องครับ เพราะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวล โดยเฉพาะอสม เมื่อเร็วๆนี้ผมประชุมมีตัวแทนอสมไปประชุมด้วย ถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมสำหรับอสมไม่เปลี่ยนครับ เคยทำแบบไหนทำแบบนั้น ดูแล รพสตทุกแห่ง นะครับเราร่วมด้วยช่วยกันทำยังไงพี่น้องประชาชนจะอยู่ดี ทำไงจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่คือ ภารกิจ นะครับ ตัวผมเองนั้นก็เคยเป็นอสม เมื่อสมัยก่อนที่ผมจะมาเป็นเล่นการเมือง ผมเป็นอสมตั้งแต่ไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้น แม้แต่รักษาพยาบาลก็ไม่มีเมื่อสมัยก่อน ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วพี่น้อง ก็ทำมาตลอดจนมาเล่นการเมือง ผมก็เลยห่างเหินตรงนี้ไปแต่ว่าก็ หางบไป อุดหนุน กับอสมนะครับสิ่งไหนที่ ขาดตกบกพร่องสถานีอนามัย รพสตนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วผม ผมติดปากแต่สถานีอนามัยนะครับ ให้ประสานกับสจในพื้นที่เลยครับ ขาดเหลืออะไรบอก เราจะดูแลทุกอย่าง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล พวกผมไม่ดูแลพรุ่งนี้ ผมจะมามอบกายอุปกรณ์ที่แก้งคอคอนสวรรค์อีกโรงโรงพยาบาลนะครับ เครื่องมือแพทย์ต่างๆซึ่งโรงพยาบาลประสานไป พวกผมก็มาดูแลตลอดนะครับ รถพยาบาลนั้น ผมขอไปแล้วแต่ว่าสำนักงบประมาณบอกว่า รพสตนั้นยังไม่สังกัดอบจ ขอไปก่อนล่วงหน้าเขายังไม่ให้นะครับ แต่นับวันที่สองตุลาคมเป็นต้นมานั้น รพสตไปสังกัดอบจนั้นหกสิบห้ารพสต เพราะนั้นผมจะทำเรื่องใหม่ๆอีก เพื่อขอรถ refer หมู่บ้านที่ห่างไกล รพสตที่ห่างไกลนะครับไม่ว่าจะเป็น รถ refer รถปิกอัพ แม้กระทั่งอุปกรณ์การแพทย์ต่างๆจะต้องหามาเพื่อ ให้ได้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่า แล้วก็ผมเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ นายแพทย์ ที่อยู่ รพสตนะครับไม่ว่าจะเป็นพยาบาล ไม่ว่าจะเป็น หัวผอ.รพสต นะครับเราจะปรับปรุง ให้ดีขึ้น บางที่นั้นผมไปดูแล้ว บ้านพักยังไม่มี มีหลังเดียวก็ เก่าๆเพราะนั้นแล้วเนี่ย พวกผมคณะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดจะพยายามดูแลทุกอย่าง เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นอยู่ดีให้ได้ นะครับให้มีสุขทุกคน นะครับ บัดนี้ ผมก็ขออวยพร ให้การจัดเปิดพิธีเปิดป้ายในครั้งนี้สำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ แล้วก็กราบเอา อ้อนวอนคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดจนกระทั่งดวงวิญญาณของ เจ้าพ่อพญาแล ปู่ด้วงยาดี จงปกปักรักษาพี่น้องทุกท่านนั้นให้มีแต่ความสุข ความเจริญ นึกประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดแล้วขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา และมีความเข้าใจในการถ่ายโอน ภารกิจสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษา นวมินทรา ชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ที่ถูกต้อง บัดนี้ได้เวลา อันสมควรแล้วผมขอเปิด ป้ายการถ่ายโอนภารกิจ อนามัยเฉลิมพระเกียรติหกสิบพรรษา นวมินทราชินี และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัด ชัยภูมิณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสัง ณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะ